สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ และขอสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านค่ะ เนื่องด้วยปัจจุบันมีสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ จึงทำให้เด็กๆไม่สามารถมาโรงเรียนได้นะคะ การประเมินพัฒนาการของเด็กปฐมวัยนะคะ วันนี้คุณครูแอ้ก็จะพาเด็กๆมาประเมินพัฒนาการของเด็กๆอนุบาลหนึ่งนะคะ การประเมินพัฒนาการมีพัฒนาการทั้งสี่ด้านนะคะ ประเมินทั้งสี่ด้านด้วยกันนะคะ หนึ่ง ด้านร่างกาย สอง ด้านอารมณ์จิตใจ สาม ด้านสังคม และสี่ด้านสติปัญญานะคะ Kruaeจึงขอความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในการช่วยกันประเมินพัฒนาการของลูกๆ ตามเกณฑ์การประเมินและตัวอย่างที่คุณ Kruaeจะสาธิตให้ดูดังต่อไปนี้นะคะ ก่อนเราก่อนที่เราจะไปประเมินพัฒนาการกัน เราไปดูเกณฑ์การประเมินกันก่อนนะคะเด็กๆ อ่าระดับคุณภาพในการประเมินนะคะ อ่าระดับที่สามคือปฏิบัติได้ดี ปฏิบัติได้ดีหมายถึงเด็กสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้เป็นอย่างดี สามารถปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ สองคือ ปฏิบัติได้เป็นครั้งคราว หมายถึงเด็กสามารถปฏิบัติได้ แต่มีผิดพลาดบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ ส่วนหนึ่งหมายถึงควรส่งเสริมนะคะ ควรส่งเสริมหมายถึง เด็กไม่สามารถปฏิบัติกิจกรรมได้เลยนะคะ อ่าเรารู้เกณฑ์กันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำกิจกรรมประเมินพัฒนาการกันนะคะ วันนี้คุณ Kruaeจะพาเด็กๆมาประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปไปประเมินพัฒนาการกันเลยค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่ง ลอลิงไต่ราว อนุบาลหนึ่ง เดินตามแนวที่กำหนดได้ อุปกรณ์ แล็กซีน กิจกรรมที่สอง กระต่ายกระโดดดึ๋งดึ๋ง อนุบาลหนึ่ง กระโดดสองขาขึ้นลงอยู่กับที่ได้ กิจกรรมที่สาม เต่าน้อยนักวิ่ง อนุบาลหนึ่ง วิ่งแล้วหยุดได้ อนุบาลสอง วิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ อนุบาลสาม วิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่ว อุปกรณ์ กรวย ขวดน้ำ หรืออะไรก็ได้ที่หาได้ ตั้งกรวยห่างกันประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร กิจกรรมที่สี่ รับลูกบอลมหาสนุก อุปกรณ์ ลูกบอล อนุบาลหนึ่ง รับลูกบอลโดยใช้มือและลำตัวช่วย